พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
เป็นวันประวัติศาสตร์ที่สำคัญยิ่งกับปวงชนชาวไทย โดยเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงค้นพบศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช
สวัสดีครับพบกับการไลฟ์สดผ่านทางเพจโรงเรียนจิตอาสากับผมสิบเอกสัญญาภูมิจิตอาสาพระราชทานกองพลทหารราบที่ 9 รับหน้าที่พิธีกรครับซึ่งวันนี้เราอยู่ที่นะครับมหาวิทยาลัยนะครับรามคำแหงนะครับ
ซึ่งได้ปรากฏ ว่า ได้มี และประเพ
สาขา วิริยะนะครับบริการ
ให้
เฉลิมพระเกียรตินะครับซึ่งอยู่ที่ตั้งอยู่ที่นะครับตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อพลอยนะครับจังหวัดกาญจนบุรี
พ่อ พ่อที่เจ้า
ครับซึ่งวันนี้เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะครับที่ได้จัดกำลังพลนะครับมาร่วมกิจกรรมนะครับชุดจิตอาสานะครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเดี๋ยว เราจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปรับชมนะครับ การพิธีเปิด
ที่ได้มา
นะครับ
พร้อมกัน
เดี๋ยวเชิญท่านผู้ชมรับชมได้เลยครับ
เพื่อขอพระราชทานพระราชวโรกาสกราบบังคมทูลต่อดวงพระวิญญาณแห่งพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ซึ่งเราข้าพเจ้าทั้งหลายต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงเป็นนักการอาหารนักการปกครอง การทูตและนักปราชญ์ที่กล้าหาญ ชาญฉลาดเลื่องลือไปทั่วปฐพีจะเห็นได้จากการกระทำ ยุทธหัตถีกับขุนสามชนเจ้าเมืองฉอดการทรงมีพระเมตตาเอาพระทัยใส่ในทุกสุขของประชาชนให้มีการประกอบอาชีพอย่างเสรีทรงยกเลิกจังกอบ ทรงให้กรรมสิทธิ์ที่ดินทำกินแก่ประชาชน ทรงเป็นผู้มีนโยบายกระชับมิตรกับดินแดนต่างๆทั้งที่ใกล้เคียงและห่างไกล และทรงเห็นความสำคัญของพระพุทธศาสนาพระองค์ทรงสนับสนุนทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาดังปรากฏหลักฐานว่าทรงจัดสร้างพระอารามทั้งในและนอกราชธานีรวมทั้งทรงสนับสนุนการเผยแพร่หลักธรรมและการสร้างศาสนวัตถุอีกด้วย นอกจากพระราชกรณียกิจทางด้านพระพุทธศาสนาแล้วทรงส่งเสริมให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองทางปัญญาและศิลปวัฒนธรรมที่โดดเด่น คือการประดิษฐ์อักษรไทย สือไทยซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญที่แสดงถึงความเป็นอารยชนของอาณาจักรสุโขทัยซึ่งเป็นคุณประโยชน์อย่างใหญ่หลวงต่อปวงชนชาวไทยที่ได้รับทราบความเป็นมาของบ้านเมืองและเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์นับแต่กรุงสุโขทัยเป็นราชธานี อำเภอบ่อพลอย จึงได้จัดกำหนดจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชในวันนี้ขึ้นณพระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราชซึ่งเป็นกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ เนื่องในวันสำคัญของชาติไทย โดยมุ่งเน้นกิจกรรมการพัฒนาสถานที่ราชการ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและปรับปรุงภูมิทัศน์สถานศึกษาให้มีความร่มรื่นสวยงาม บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอเปิดกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ เนื่องในวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชของเราในวันนี้และบัดนี้ครับ
ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พ่อขุนรามคำแหงมหาราช พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระบรมราชินีตรงหน้าวัทยาพัฒ
พระสยามิน พระยศ โย เย็นศิลาเพราะพระบริบาล ผล พระคุณเขารักษา ปวงประชาเป็นสุข มือลง ครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปขออนุญาตเชิญท่านประธานกล่าวนำ คำปฏิญาณตนเราทำดีด้วยใจครับผม
กล่าวตามข้าพเจ้านะครับ
เดี๋ยวขอโทษ กล่าวตามข้าพเจ้านะครับ เราทำความดีด้วยหัวใจ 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 เฮ้ ช่างภาพเข้ามาถ่ายภาพได้ครับ ครับขอบพระคุณครับคุณลุงครับ
เชิญท่านประธานพบปะแต่ละคนได้เลย
กราบสวัสดีครับท่าน หัวหน้า สาขาวิทยาบริการ มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้บริหารองค์กร นะครับ ทีมงานจิตอาสาพระราชทานทุกท่านและก็พี่ๆทหารจากแดนไกลนะครับ ใน วันนี้เป็นวันสำคัญนะเราได้มาร่วมไม้ร่วมมือกัน ที่จะ ทำคุณประโยชน์พัฒนาถวายสถาบันพระมหากษัตริย์และวีรชนที่เคยมีพระคุณต่อประเทศชาติจนกระทั่งเรามีผืนแผ่นดินในวันครับเพื่อที่วันที่ 17 มะรืนนี้นะครับเราจะได้ งานวัดรัชพิธีนะครับวันสมเด็จพระนเรศวรมหานะครับโดยพร้อมเพรียงกันนะครับเป็นงานระดับจังหวัด โดย เป็นพื้นที่ในการจัดงาน ในวันนี้นะครับได้รับความกรุณาจากอบต.บ่อพลอยนะครับโดยท่านนายกเกศสิงห์นะครับและทีมงานนะแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องนะครับได้กรุณาช่วยกันดูแล สถานที่อย่างดียิ่งนะครับและในวันที่ 17 นะครับก็ทุกภาคส่วนนะครับมีอบต.บ่อพลอยเทศบาลตำบลบ่อพลอยนะครับมหาวิทยาลัยรามคำแหง สำนักระดับจังหวัดก็มีสำนักงานจังหวัดนะครับแล้วก็สำนักงานสาธารณสุขนะครับแล้วก็ทุกภาคส่วนนะครับช่วยกันดูแลโดยมีทางพี่ๆทางฝ่ายตำรวจนะครับช่วยดูแลอำนวยความสะดวกด้านการจราจรรวมถึงพี่ๆกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอบ่อพลอยนะครับได้ช่วยดูแลเรื่องความปลอดภัยแล้วก็อื่นๆที่เกี่ยวข้องและก็ทุกภาคส่วนนะครับครูบาอาจารย์นะครับ ขออนุญาตนำเรียนตามนี้นะครับแล้วก็ หลังจากนี้ทางวิทยากรนะครับก็คงจะได้กรุณา แบ่งมอบภารกิจนะครับ แค่ชั่วโมงเดียวพอนะเราจิตอาสา นะครับเราสักเหนื่อยก็พักท่านผู้ใดหิวน้ำมีน้ำเลี้ยงนะครับตามนี้นะครับวันนี้น้ำดื่มมาจากอบต.บ่อพลอยหรือว่าทางมหาวิทยาลัยครับ วิทยากรอบต.บ่อพลอยนะครับกราบขอบคุณไว้ณโอกาสนี้นะครับ นี้นะครับนะเราก็ ผมขออนุญาตนิดนึงนะครับพอดีท่านปลัดอาวุโสนะครับ ท่านย้ายไปที่อำเภอห้วยกระเจานะครับ วันนี้นะครับทางจังหวัดได้ส่งอาวุโสท่านใหม่มานะครับเป็น คน อยู่กับเราอยู่ครั้งหนึ่งแล้วนะครับในสมัยที่เป็นหัวหน้าทะเบียนและบัตรใช่ไหมครับผมครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับพวกเราก็ปี2ปีแล้วเดี๋ยวก็ขึ้นในอำเภอแล้วนะครับจบโรงเรียนในอำเภอมาหมาดๆเลยนะครับผมก็ขออนุญาตแนะนำนะครับเคยบ้านเราเองเคยบ่อพลอยนะครับท่าน เจาวโรจน์มากแก้วครับท่าน ด้านนี้ครับผมท่านปลัดอำเภออาวุโสครับ นะครับ พูดกับเราแป๊บนึงครับ 10 วินาที เตรียมไมค์มาแล้ว
ครับเรียนท่านนายอำเภอบ่อพลอยครับส่วนราชการและก็พี่น้องจิตอาสาที่รักทุกท่านนะครับก็ผมเองก็ได้รู้จักมักคุ้นกันอย่างดีแล้วนะครับก็ว่าเป็นลูกเขยที่นี่นะฮะลูกเขยบ่อพลอยนะครับ23 ปีครับอำเภอบ่อพลอย ก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาปฏิบัติการที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับในรอบที่3นะครับก็ ขออนุญาตได้มีส่วนร่วมนะครับในการปฏิบัติงานในพื้นที่บ่อพลอยนะครับภายใต้การอำนวยการของท่านนายอำเภอสุสิทธิ์จรุธานะครับและก็ภายใต้การสนับสนุนงานของพวกเราทุกๆคนนะครับครับขออนุญาตแนะนำตัวและก็รายงานตัวครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับทางทีมบ่อพลอยนะครับขอต้อนรับท่านปวุโสนะครับท่านชวโรจน์มากแก้วสู่อ้อมกอดขุนเขาบ่อพลอยด้วยความยินดียิ่งนะครับขอ ฝากเนื้อฝากตัวกับทุกท่านด้วยนะแล้วก็ทุกทีมงานกรุณาช่วยให้การสนับสนุนการทำให้อย่างเต็มที่ด้วยนะครับกราบขอบคุณอย่างสูงครับเรียนเชิญท่านวิทยากรครับ
ครับเรียนท่านนายอำเภอและประชาชนจิตอาสาทุกท่านนะครับ ก็ วันก่อนนี้ก็ได้มีการมาประสานงานกับทางมอรามนะครับ แล้วก็ทางเทศบาลทางอบต.แล้วก็ทางหน่วยงานต่างๆนะครับ ทางทหารก็ดีนะครับ ก็วันนี้จะทำกิจกรรมเตรียมพื้นที่นะครับสำหรับงานรัฐพิธีวันที่ 17 วันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับ ก็ทางเทศบาลเนี่ยก็มีการเตรียม เครื่องมือเครื่องใช้แล้วก็ทางอบต.เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวก็มีการ กวาดใบไม้ที่ต่างๆนะครับ แล้วก็ทางหน้ามหาลัยเนี่ยทางรั้วเนี่ย ก็มีต้นไม้บางส่วนเนี่ยก็คงต้องมีการตัดแต่งให้ดูเรียบร้อยนะครับ ก็ขออนุญาตนำเรียน ภารกิจในวันนี้ช่วงเช้าเนี่ยประมาณนี้ก่อนนะครับท่านครับ ก็เดี๋ยวก็จะได้แยกย้ายกันทำงานนะครับผมครับ ท่านมีอะไรจะเสริมไหมครับ ครับ ก็ขออนุญาตนำเรียนภารกิจให้ทราบเบื้องต้นเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ ขอบคุณครับผมครับ
หัวหน้าส่วนถ่ายรูปไหม
เชิญหัวหน้าส่วนแล้วก็ทางทีมจิตอาสาทุกท่านนะครับถ่ายรูปบริเวณหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สักหน่อยนะครับท่าน
มีป้ายไหมครับ
มีครับ
ป้าย
ทั้งหมด
ครับ
แถวตรง
ป้ายอยู่ไหน
เลิกแถว
ป้ายทหารครับอ๋อป้ายเราไม่มี
ครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีหลายๆหน่วยงานนะครับ ก็เขาได้เข้ามาร่วมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทางตำรวจนะครับ แล้วก็ทหารแล้วก็ทางองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ เข้ามาร่วม กิจกรรมในวันนี้นะครับ มากมายนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนนะครับ การถ่ายภาพนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยว จะนำพี่ๆจิตอาสาเข้าถ่ายรูปนะครับ ครับซึ่งตอนนี้ก็จะเป็น ของพี่ๆทหารนะครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมนะครับถ่ายรูปกับ ท่านนายอำเภอนะครับ ครับซึ่งหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะครับเข้าไปรับชมนะครับการพัฒนานะครับปรับปรุงนะครับภูมิทัศน์นะครับในพื้นที่ นะครับมหาวิทยาลัย รามคำแหงนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะครับไปชมนะครับบรรยากาศรอบๆนะครับในการปรับปรุงกิจกรรมนะครับเชิญครับ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา นี่คือรินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมื และจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
ทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้
ครับเป็นไงบ้างครับสำหรับการรับชมการ พัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับ มหาวิทยาลัยรามคำแหง นะครับ ครับซึ่งเวลาก็ ของเรามีจำกัดนะครับครึ่งชั่วโมงในการไลฟ์นะครับ หากท่านผู้ชมนะครับพบเป็นปัญหาในพื้นที่นะครับต้องการในชุดจิตอาสาเข้าไปช่วยเหลือนะครับทางเรามี 5 ช่องทางนะครับในการ รับการร้องเรียนนะครับก็จะมีคือ1นะครับก็จะเป็น คอมเมนต์ลงในเพจโรงเรียนจิตอาสานะครับ2ก็จะเป็น Messenger นะครับอาจจะมีน้องๆแอดมินคอยตอบอยู่3ก็จะเป็น ในขณะที่ผมกำลังไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้นะครับท่านสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยแล้วก็4ก็จะเป็น สายด่วนนะครับ1510 5ก็จะเป็น QR Code ที่ขึ้นอยู่ด้านหน้าของท่านผู้ชมนะครับ หากท่านผู้ชมมีปัญหานะครับก็สามารถที่จะ ร้องเรียนเข้ามาได้เลยนะครับก็ตอนนี้ก็ถึง ช่วงท้ายของรายการแล้วก็ต้องขอ ฝากท่านผู้ชมนะครับ ในการ กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามแล้วก็กดให้กำลังใจให้กับพวกเรานะครับผ่านทางเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน นะครับ แต่นี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา